สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวรายการศึกชิงแชมป์เอเชียหญิง สองพันยี่สิบสาม กันบ้างครับ แน่นอนว่าที่จะได้รับชมคู่ของไทยกับเวียดนามในเวลา สิบแปดนาฬิกา เมื่อ สิบสองนาฬิกาเที่ยงที่ผ่านมาก็มีคู่ที่น่าสนใจครับ ก็คือจีนกับญี่ปุ่นแย่งกันเป็นแชมป์ในกลุ่ม F แล้วก็ต้องบอกเลยว่าจีนทำได้ครับ สามารถเอาชนะญี่ปุ่นมาได้สนุกสุดมันสุดสูสีเลย ต้องเล่นกันถึง ห้า เซต เป็นจีนที่เอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สามต่อสอง เซต แล้วในเซตที่ ห้า ต้องจีนชนะญี่ปุ่นไป สิบหกต่อสิบสี่ ครับ สองทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าจีนเล่นกันได้ดีจริงๆครับ จีนก็มีความแน่นอนกว่าคุมเกมเหนือกว่าในช่วงปลายเซตจนทำให้ชนะญี่ปุ่นไปได้ ซึ่งงานนี้เท่ากับว่าญี่ปุ่นมีโอกาสสูงแล้วครับ ที่จะได้มาพบกับทีมชาติไทยของเรา ถ้าหากว่าทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะเวียดนามได้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับ เท่ากับว่าเราจะต้องไปเจอรอบรองชนะเลิศกับญี่ปุ่นนั่นเองครับ เราก็มารอเชียร์สาวไทยของเรากันครับ ถ้าหากสาวไทยของเราผ่านเวียดนามคืนนี้ไปได้ ก็จะพบกับญี่ปุ่นครับ